ดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการขยายเชื้อจุลินทรีย์ SM นะคะ องค์ประกอบหลักๆนะคะของเราที่เตรียมไว้วันนี้ก็จะมี 3 อย่างก็คือน้ำสะอาดแล้วก็กากน้ำตาล 4 กิโลแล้วก็ตัวจุลินทรีย์ SM ตัวนี้นะคะ 1 ซอง วิธีการง่ายๆนะคะเราก็จะเทกากน้ำตาลทรายที่เราเตรียมไว้เนี่ยลงในถัง หลังจากนั้นเราก็จะเท ตัวจุลินทรีย์ตัวนี้นะคะ ลงไป เป็นแบบนี้นะคะจุลินทรีย์ ใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นเราก็คน ให้เข้ากัน แล้วก็หมักตัวนี้นะคะทิ้งไว้ประมาณ 3 วัน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ จุลินทรีย์นะคะพร้อมใช้ประมาณ 200 ลิตรนะคะวัตถุประสงค์เราก็จะเอาไปใช้ ราดบำรุงดินนะคะเพื่อทำให้ดินดีดินสมบูรณ์หรือจะเอาไปหมักกับย่อยสลายใบไม้แห้งฟางข้าวแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือเรานะคะจะเอาจุลินทรีย์ SM เนี่ยไปหมักกับมูลสัตว์ต่างๆก็ได้นะคะ เพื่อไปเป็นปุ๋ยมันก็จะใช้ระยะเวลาสั้นๆนะคะในการหมักแค่ 7-10 วันนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้มูลสัตว์ที่กลายไปเป็นปุ๋ยพร้อมใช้นะคะอันนี้คือประสิทธิภาพของจุลินทรีย์นะคะ SM ค่ะ